No. จากนั้นนะคะในประเด็นของน้ําตาลในเลือดใช่ไหมคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานหรือคนที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานค่ะนะคะต้องบอกว่าการที่รับประทานโปรตีนจากพืชโดยเฉพาะโปรตีนที่มีสารสก,กัดจากถั่วต่างๆนะคะแล้ว MX โปรตีนก็ยังมีสารสก,กัดจากเมล็ดแฟลกแล้วก็จะมีไฟเบอร์หรือใยอาหารจากหวีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีใยอาหารที่เขาเรียกว่าละลายน้ําได้กับไม่ละลายน้ําด้วยนะคะใยอาหารที่ละลายน้ําได้เนี่ยแหละนะคะจะเป็นเหมือนเมือกหรือเจ เเข้าไปอยู่ข้างในแล้วก็ครอบคุมนะคะไขมันเอาไว้ทําให้น้ําตาลแล้วก็ไขมันเนี่ยค่อยๆดูดซึมเข้าไปในกระแสะเลือดเป็นตัวที่จะกําหนดแล้วก็ทําให้น้ําตาลในเลือดเนี่ยไม่สูงจนเกินไปค่ะนะคะคนที่เป็นเบาหวานก็จะคอนโทรลน้ําตาลในเลือดได้ดีขึ้นและที่สําคัญนะคะใน MX โปรตีนจะมีกรดอะมิโนจําเป็นครบ9ชนิดค่ะโดยเฉพาะ2ชนิดที่จําเป็นมากๆเลยสําหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ําตาลในเลือดก็คือไอโซลิวซีนและวาลีนค่ะนะคะกรดอะมิโน สตัวนี้จะช่วยให้คุณสามารถควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นดังนั้นนะคะนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดที่ทำไม MX Protein ปรตีนนะคะถึงเหมาะจากการเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ไปเสริมให้กับผู้ป่วยค่ะ